ปาฏิหาริย์มีจริง พบแล้ว น้องเจี๊ยบ หลังหายตัวลึกลับ แถวกุฏิพระ จากกรณีนางสาวกัญญวี ชาเสน หรือเจี๊ยบ อายุ ยี่สิบหก ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ สาม ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร หายออกจากบ้านพักไปในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางญาติได้ออกตามหา พบรองเท้าอยู่ข้างลำห้วย ทางไปยังที่ตั้งสำนักสงฆ์เทพนิมิตร บ้านโคกตะแบง ตำบลดงเย็น อำเภอเมืองมุกดาหาร แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบตัวน้องเจี๊ยบ ล่าสุดนั้น วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดมุกดาหาร สนธิกำลังตามหา นางสาวกัญญวี ชาเสน หรือน้องเจี๊ยบ ที่หายตัวไปจากบ้านพัก เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยญาติพบรองเท้าน้องเจี๊ยบที่ลำห้วย ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามร่องรอยจนพบน้องเจี๊ยบแล้ว ที่ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยพบว่าน้องเจี๊ยบไปอยู่ที่วัดเขาน้อยดอยอภัย ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง จึงพาน้องเจี๊ยบไปส่งให้แม่และพี่ชาย ก่อนพาน้องเจี๊ยบไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ จังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้ง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกตัวน้องเจี๊ยบเข้าไปสอบปากคำเพื่อสืบหาถึงสาเหตุของการหายตัวไปในครั้งนี้ด้วย ทีมข่าวได้พูดคุยกับพระอาจารย์คำนวณ ทิตยาโน หัวหน้าสำนักสงฆ์เทพนิมิตร กล่าวถึงสาเหตุที่น้องเจี๊ยบอยากอยู่ที่วัด แล้วไม่อยากกลับบ้าน มาจากปัญหาครอบครัว ซึ่งน้องเจี๊ยบเคยเล่าให้ฟังว่า อยู่ที่บ้านรู้สึกกดดัน เนื่องจากพี่ชายจะคอยกำกับชีวิตให้กับน้อง ต้องไปตามเส้นทางที่กำหนด เวลามีเรื่องอะไร ไม่สามารถปรึกษาพี่ชายได้เลย แต่เมื่อมาอยู่กับหลวงพ่อ เหมือนได้ชีวิตใหม่ เพราะหลวงพ่อสามารถให้คำปรึกษาได้ จึงอยากมุ่งมาทางธรรม ไม่อยากไปทางโลก ซึ่งจากการสังเกตพฤติกรรมตลอดสองปี ที่น้องเจี๊ยบอยู่ที่วัด ไม่เคยมีอาการซึมเศร้าแต่อย่างใด ส่วนกรณีที่พี่ชายน้องเจี๊ยบกล่าวหาว่าอาตมา ว่าให้เงินน้องเจี๊ยบเดือนละ หนึ่งพัน บาท แล้วเก็บไว้เองเดือนละ ห้าพัน บาทนั้น เป็นการฟังไม่ชัดเจน แล้วนำไปตีความ เงิน ห้าพัน บาทเป็นเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ที่น้องเจี๊ยบได้รับ สาม เดือน แล้วนำมาถวายวัด ตนก็ได้เก็บไว้ให้น้องเจี๊ยบ ไม่ใช่เงินดอกเบี้ยจากการให้กู้ยืม ส่วนเงินที่น้องเจี๊ยบเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นปัจจัยเกื้อหนุน ให้คนที่อยู่ช่วยงานที่วัดเป็นปกติอยู่แล้ว กรณีที่ญาติระบุว่า ทางวัดคอยตามเจี๊ยบตลอดเวลา ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก ไม่ใช่การบังคับ ซึ่งวันที่น้องหายไป อาตมาไม่ทราบว่าน้องเจี๊ยบจะเข้ามาอยู่ในวัดหรือไม่ แต่ยืนยันว่าไม่มีคนในวัดเห็นแต่อย่างใด ส่วนกรณีที่ญาติระบุว่าเห็นเสื้อผ้าน้องเจี๊ยบแช่อยู่ในถังในห้องน้ำ อาตมาก็ไม่ทราบ เพราะอาตมาเป็นพระไม่ได้ไปกุฏิของแม่ชี ส่วนกรณีวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกสาม ให้ญาติแค่ค้นกุฏิเดียว เพราะไม่อยากให้รบกวนพระหรือแม่ชีที่จำวัด ส่วนกรณีที่ญาติระบุว่า ช่วงวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกสาม เห็นรถตู้ขับสวนออกไปจากวัด แล้วตั้งข้อสงสัยว่าน้องเจี๊ยบอาจไปกับรถตู้คันนั้น ขอชี้แจงว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถของวัด ตอนนั้นขับไปทำธุระที่ตลาด ไม่มีคนซุกซ่อนคนเอาไว้แต่อย่างใด แต่หากญาติสงสัยเหตุใด ตอนนั้นจึงไม่ขับตาม ดังนั้นขอยืนยันว่า ที่วัดไม่มีใครซุกซ่อนน้องเจี๊ยบ จึงอยากให้น้องเจี๊ยบปรากฏตัว ก่อนที่เรื่องราวจะบานไปมากกว่านี้